สวัสดีค่ะ ความไม่เชื่อมั่นเนี่ยมีอยู่ในทุกบริษัทนะ หัวหน้าไม่เชื่อมั่นลูกน้องว่าจะทำงานได้ไหม เจ้าของไม่เชื่อมั่นผู้จัดการว่าจะคุมได้ไหม ว่าจะทำงานนี้รอดไหม มันมีความไม่เชื่อมั่นอยู่ในทุกๆบริษัท ไม่ใช่อยู่แค่บริษัทใดบริษัทหนึ่ง ยิ่งถ้ารับคนใหม่เข้าไปทำงาน คนเก่าที่คุมอยู่ก็จะยิ่งไม่ไว้ใจปล่อยมือ ก็ยังคงดูอยู่ว่าเฮ้ยจะทำได้ไหม ก็ยังคงจี้จิกอยู่ว่าจะเป็นยังไง อันนี้มีคำถามมาหาครูนะคะ ว่าครูรู้สึกอึดอัดจังเลยอ่ะเขารับฉันมารับผมเข้ามาทำงาน แต่ก็ไม่ปล่อยมือ ยังจะมาดูและยังมาใกล้ชิดกับลูกน้องของเรา มันทำให้ลูกน้องไม่รายงานมาที่ฉัน ไม่รายงานมาที่ผม ก็รายงานตรงไปถึงเจ้าของไปถึงหัวหน้าที่สูงสุด กลายเป็นว่าข้ามหัวผมไปเลย มันรู้สึกอึดอัด มันรู้สึกทำงานได้ไม่เต็มที่อ่ะ คือจะไปคุยก็ไม่กล้า กลัวว่าเขาจะไม่เลือกเราแล้วจะเอาเราออก ก็คิดสละตะมากมาย รู้สึกอึดอัดเหลือเกิน อย่างเงี้ยมีคำถามมาหาครูเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แล้วครูบอกเลยความไม่เชื่อมั่นในทุกๆบริษัทมีหมดค่ะ เพราะเขายังไม่เห็นฝีมือคนคนนั้นว่าทำได้ไหม เพราะเขายังไม่รู้ว่าคนคนนั้นสไตล์ทำงานเป็นยังไง เขาก็คงยังต้องดูก่อน คุณเป็นคนใหม่เข้าไป สิ่งที่ควรจะทำให้มากที่สุดคือเรียนรู้ในงานให้เยอะที่สุด รู้ทุกซอกทุกมุม เขาจะมาก้าวก่ายในหน้าที่ปล่อยเขา เพราะมันยังใหม่อยู่ เขายังไม่ไว้ใจ แล้วขอให้คุณคิดว่าเป้าหมายคุณกับเป้าหมายเขาคืออันเดียวกัน เพราะต้องการผลสำเร็จของงานเหมือนกัน ต้องการให้งานไม่มีปัญหาเหมือนกัน เป้ามันตรงกัน แค่วิธีการมันต่างกันเฉยๆ เขาก็กลัวคุณ คุณก็รู้สึกกดดันที่เขามาทำแบบนี้ มันเป็นความรู้สึกล้วนๆเลยนะ ใครที่ขัดเกลาได้มากกว่ากัน จะเป็นผู้ชนะ จะเป็นคนคุมเกมตรงนั้นได้ แต่ถ้าใครไม่ได้ขัดเกลาจิตวิญญาณมา ก็จะรู้สึกเครียด ก็จะรู้สึกกดดันว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น ว่าทำไมเป็นอย่างนี้ว่ามันกดดันทั้งสองฝ่ายนั้นแบบเนี้ย ทั้งตัวคุณด้วย ทั้งตัวเจ้าของบริษัทด้วย เพราะว่าความรู้สึกคนอ่ะ มันส่งถึงกันได้นะ เครียด อีกคนเขาก็รับรู้ได้ว่าเครียด ไม่ชอบ อีกคนเขาก็รับรู้ได้ว่าไม่ชอบ ถ้าคุณมีความรัก มีความเมตตา อีกคนเขาก็รับรู้ได้ว่าคุณมีความรัก มีความเมตตา อันนี้คือคำตอบที่ครูจะบอกคุณนะ คุณฟังครูแล้วเนี่ย ขอให้คุณใจเย็นๆ ขอให้คุณมานั่งเงียบๆ คิดซิว่าเป้าหมายของคุณในบริษัทนั้นน่ะ มันคืออะไร มันคือเงินเดือนใช่ไหม มันคือประสบการณ์ใช่ไหม มันคือความรู้ที่คุณจะเอาไปต่อยอดในการเติบโตของคุณใช่ไหม ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ คุณต้องยิ่งทำตัวเองให้ใจเย็นๆ เรียนรู้ให้เยอะ แล้วถ้ามีอะไรเข้าไปคุยกับหัวหน้าได้ รู้สึกอึดอัดอะไรเข้าไปคุยกับเขาได้ หัวหน้าหรือเจ้าของบริษัทเขาเปิดรับ ขอให้คุยด้วยดีๆ ไม่ใช่คุยด้วยอารมณ์ปะทะ ขอให้ใจเย็นๆ คุยเป็นเหตุเป็นผล เพราะโตๆกันแล้วทำงานกันมาแล้วมีวุฒิภาวะแล้ว แล้วมานั่งคิดก่อนว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วคนคนนั้นเขาต้องการอะไร คนที่คุมเขาต้องการอะไร อย่างที่ครูบอก จริงๆผลลัพธ์คืออันเดียวกัน ต้องการให้งานสำเร็จ แล้วต้องการให้งานไม่มีปัญหา ผลลัพธ์มันอันเดียวกันน่ะ จริงๆคุณไปคุยกับเขาได้ง่ายเลยนะ เพราะผลลัพธ์มันคืออันเดียวกันน่ะ เขาชอบซะอีก แต่วิธีการคุณกับเขามันไม่เหมือนกัน แต่คุณลองคุยกับเขาว่าเพราะอะไร ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ให้คุณเปิดใจคุยกับเขา ถ้าคุณมานั่งคิดเองเออเอง รับรองคุณเครียดไปตลอดการที่คุณทำงานอยู่ในบริษัทเนี้ย สุขทุกข์มันอยู่ที่ใจนะ ครูบอกเลยมันอยู่ที่ใจ คุณต้องมาอยู่เหนือปัญหานะ ถ้าเกิดมันมีปัญหา ถ้าคุณอารมณ์คุณอยู่ระดับเดียวกับปัญหา คุณจะแก้ไม่ได้ แล้วอารมณ์ยังไงที่อยู่ระดับเดียวกับปัญหา เครียดกังวลไม่พอใจ ทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้คืออารมณ์ระดับเดียวกับปัญหา คุณจะแก้ไม่ได้แน่นอน แล้วทำไงให้คุณอยู่เหนือปัญหา คุณต้องไม่รู้สึกแบบนั้น คุณต้องรู้สึกโล่งปลอดโปร่ง คุณก็ต้องมองว่า เฮ้ย ในการทำงานบริษัทมันก็เป็นแบบนี้แหละเขาหัวหน้าทั้งหลายเจ้าของบริษัททั้งหลายเขาก็ไม่อยากจะไว้ใจง่ายๆอยู่แล้ว ถ้าเกิดฉันเป็นเขามั่งละฉันจะรู้สึกยังไง ฉันจะทำยังไง ให้คุณคิดไปอยู่ในฝั่งเขาบ้าง อย่าคิดแต่ตัวเองอยู่ฝั่งตรงนี้ ใจเย็นๆ นั่งเงียบๆในห้องถามใจตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยเพื่ออะไร จุดมุ่งหมายมันคืออะไร วัตถุประสงค์ของงานนั้น เขาต้องการอะไร คุณต้องการอะไร อย่างที่ครูบอกตรงกันยิ่งคุยกันไม่ยากเลยอันนี้คือวิธีที่ครูมาบอกคุณ คือถ้าเกิดเจอหัวหน้าหรือเจ้าของบริษัท ไม่ไว้ใจหรือไม่เชื่อมั่นในฝีมือที่คุณทำ ขอให้คุณใจเย็นๆ แล้วมาคิดถึงเป้าหมายที่คุณทำที่นั่น คิดถึงผลงานที่คุณทำตรงนั้น เขาต้องการอะไร คุณต้องการอะไร ลองเปลี่ยนเป็นเขาสิ ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัท คุณเป็นหัวหน้า แล้วได้คนใหม่เข้ามา คุณจะทำแบบนั้นไหม คุณลองคิดกลับไปกลับมา แต่การคิดของคุณขอให้อยู่เหนือปัญหานะ อย่าเอาอารมณ์ไปอยู่ระดับเดียวกับปัญหา เพราะไม่งั้นคุณก็จะคิดเข้าข้างตัวเองตลอด คิดว่าเฮ้ย ทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้น ทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ ไม่ได้ดั่งใจฉันเลยรู้สึกเครียด รู้สึกไม่ชอบ รู้สึกกดดัน รู้สึกล้วนๆเลย อย่างครูอยู่นอกปัญหาของคุณใช่ปะ คุณก็มีปัญหากัน2คนนั้น 3คนนั้น แต่ครูอยู่ข้างนอก ครูมองเข้าไปเนี่ยมันเป็นเรื่องจิบๆมากเลยนะ มันก็แค่อารมณ์ของเราอะ เรากำหนดอารมณ์ตัวเองได้ เราสร้างอารมณ์ตัวเองได้ คุณก็จะเป็นผู้นำในสถานการณ์นั้น ครูมองว่าปัญหาเนี้ยเล็กน้อยมาก ถ้าเป็นครูนะ ครูทำ6เดือนหรือ1ปี ครูรู้ครอบคลุมหรือยัง ถ้าครูรู้ไม่ครอบคลุม ครูจะเรียนรู้ให้เยอะ เรียนรู้ให้มาก ครูจะใฝ่รู้ ครูจะตั้งใจ คนที่เป็นหัวหน้า คนที่เป็นคนคุม เขาเห็นความตั้งใจของเรา เขาก็ชื่นชมในตัวเราแล้ว เราต้องโชว์ตรงนี้ให้เขาเห็น แล้วถ้าเกิดทำไปได้นานพอ ถ้าเราคิดว่าโอ้เรามีประสบการณ์แล้ว แล้วเขายังมากลุ่มอำนาจนี้อยู่ คุณก็ต้องไปคุยกับเขาซิว่าเฮ้ย ถ้าเกิดคุณมาทำแบบนี้อยู่เนี่ย คุณจะเหนื่อยนะ คุณจะไม่ได้แบ่งเบาเลย ดังนั้นคุณก็ต้องปล่อยมือให้ฉันได้ทำงานบ้าง คุณไปทำที่อื่น เดี๋ยวอันนี้ฉันดูเอง เดี๋ยวถ้าเกิดมัน มีปัญหาเดี๋ยวฉันไปถาม หรือไม่งั้นคุณก็ดูห่างๆก็ได้ แต่ไม่ต้องให้ลูกน้องขึ้นตรงกับคุณ เพราะมันจะ control กันลำบาก control กันยาก คือคุณสามารถพูดตรงๆกับเขาได้นะ เขาเข้าใจเขารู้เรื่อง จริงๆเขาก็ไม่ได้อยากเหนื่อยที่จะมาคุมมาทำแบบนี้นะ เขาก็อยากจะไปทำอย่างอื่นจะแย่ แต่ด้วยความไม่มั่นใจไม่เชื่อใจ คุณก็ต้องโชว์ฝีมือ ให้เขาเห็นว่าคุณเก่งคุณทำได้ มันเป็นที่จิตใจล้วนๆเลย คุณต้องฝึกใจเย็นๆ นั่งเงียบๆ หายใจเข้าลึกๆ นึกถึงผลลัพธ์ นึกถึงเป้าหมายที่มันร่วมกันแล้วกันเนาะ ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆ ครูจะบอกคุณเสมอ เพราะสิ่งนี้มันทำให้คุณเติบโตขึ้นจริงๆ ทำให้คุณมีสมาธิ ทำให้คุณตัดสินใจได้เยอะ ถ้าคุณมีข้อมูลที่มากพอ แต่ขอให้เป็นข้อมูลที่คุณเอาไปต่อยอดในงานจริงๆ ไม่ใช่ข้อมูลทั่วๆไปสเปะสปะ ถ้าคุณมีความรู้ทั่วๆไปแล้วคุณไม่เอามาประมวลผลเอามาประกอบที่มันลงมือได้ มันจะเป็นความรู้ที่ไม่มีประโยชน์เลย ดังนั้นคุณก็ต้องเอาความรู้ที่คุณต้องการเอาไปใช้ในงานจริงๆ ค้นขวายความรู้พวกนั้นเอามาใส่ตัว ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ